คดีนี้ไปดูภรรยาเชื่อฟัง กับสามีเกินไป ยังไงไปดู
สวัสดีครับผมดาบตำรวจบรรทูลอมรเวชผบ.หมู่งานจราจรสน.พระราชวังได้รับแจ้งเหตุผัวเมียทะเลาะกันตีกันนัวเลยครับ
นายคนนี้พากิ๊กมาบ้านครับบ้านที่อยู่กับเมียเนี่ยแหละครับโอ้โหใจเด็ด
เดี๋ยวนะพี่ มันจะดีเหรอพี่ นี่มันบ้านพี่นะ
น้องจ๋า บ้านพี่นี่แหละโซนปลอดภัย
ทำไมอ่ะ
ก็เมียพี่อ่ะเชื่อฟังพี่พี่พูดคำไหนคำนั้น
เมียมาเมียมา
ง่วง ฉันจะนอนอย่ารบกวน
เงียบเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าบอจริงดิ
พี่นี่สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
ก็พี่บอกแล้วไงคำไหนคำนั้น
เออว่ะแล้วเหตุแบบนี้ก็เกิดขึ้นหลายครั้งครับจนครั้งนี้
พี่จะเอาอยู่แล้วเหรอ นี่มันหลายครั้งแล้วนะ
หลายครั้งก็ไม่เป็นไรหรอกพี่บอกแล้ว เมียพี่เชื่อฟังพี่พี่พูดคำไหนคำนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยฉันง่วงฉันจะนอนอย่ารบกวน
นั่นเงียบอีกว่ะแหมเยี่ยม
โห พี่สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
พี่บอกแล้วคำไหนคำนั้น
อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ยอดชายมันต้องอย่างนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเฮ้ยวายพี่อย่าแน่ใจเลยครับเฮ้ยผมว่าเขามาแล้วอะครับ
พี่แน่ใจนะว่าเมียพี่อะคำไหนคำนั้นอะ
<laughs> แน่ใจสิจ๊ะ
เฮ้ยพี่อย่าแน่ใจเลยเฮ้ยผมแน่ใจกว่าว่าเขามาแล้ว
แต่หนู ไม่แน่ใจเลยอะพี่
ทำไมอ่ะ
พี่หันไปดูทางนู้นนี่ทางนู้น
จ้าเอ๋ โอ้โหนั่นไงนั่นไง โอ้โห เฮ้ย
ทำไมวันนี้เธอไม่เชื่อฟังพี่ละจ๊ะ
โอ้โห จะแค่หนสองหนยังพอไหว นี่สามสี่หน ถ้าฉันเชื่อแกนะ ฉันก็กินหญ้าแล้ว
เฮ้ยโอ้โหคุณสามีจำไว้เลยเวลาทำไม่ดีแหละจ่าแบบเนี้ยห้ามคิดเลยว่าภรรยาเขาจะทนได้ตลอดไปครั้งสองครั้งยังพอไหวถ้าหลายครั้งน่ะมันยังย่ามใจอยู่ก็โดนนี่แหละครับแต่ดูแล้วก็สรุปได้ว่าก็น่าโดนนะเราอะ
สามีก็บอกว่าเมียนี่พูดคำไหนคำนั้นไม่ให้เข้าห้องก็ไม่เข้าล็อกประตูบ้านแล้วผมก็พากิ๊กมานอนเมียก็มาเคาะประตูยุ่งจะนอนทุกครั้งก็พูดแล้วเมียก็จะไปวันนี้ไม่เชื่อฟังเมียก็เข้าไปในห้องนอนก็มาใส่ตีกันนัวเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ภรรยาที่เชื่อฟังสามีจริงๆไม่มีในโลก
ขอขอบคุณดาบตำรวจบรรทูลอมรเวชผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.พระราชวังเจ้าของเรื่องเมียไม่เชื่อฟังแล้ว